สวัสดีครับผมครับรายการเจ้าฟีแท็กนะครับ เจ้าฟีแท็ก เสียงเตียนดังไปไหม ก็เดินไปแล้วพอ ดังเพราะไหนวะ เดี๋ยวดังเพราะไหนเนี่ยดังเพราะไหนอ่ะมันดัง โอเคประมาณเท่านี้พอแล้วก็เกมนี้ก็เมื่อก่อนมันดังนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดังละ เกม EF นะครับ เข้าเลยดีกว่าอ้าวยิงกระบอด ผมชอบรังงานนี้ เตรียมพร้อมเลย ลุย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  ลุยเลยลุยลุยกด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  โอเค เราก็ไปเล่นกับคนอื่นเขาชื่อร่องเลย โอเคนะครับ ผมก็ต่อเลยผมก็รอมันโหลดเข้าห้องครับ นี่นี่โอ้ยยิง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 เอาเหือตาย ยังกากไปอย่างนี้หรอ นี่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ยิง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 เยี่ยม ยิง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 อ้า ไปเพื่อนช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วย วิ่ง วิ่งวิ่ง อันนี้ผมเพิ่งเวล5เองนะ แต่ตัวรักผมคือเวล21ตัวนั้นของเทพนะในตัวนั้นคือเทพนะ
เฮ้ยข้ากูไม่วางระเบิดด้วยยิงได้เลย
แต่สีมือคือของไม่เทพเลย คือหมดอายุไปหมดแล้วเอ้ยอะไรวะแหละ ยิงยิง ยิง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  ลูกกระสุนนั่นคือที่เจอน้องเขาบอกว่า ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย นี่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 เลย ช่วยด้วยหนอ ช่วยด้วยหนอช่วยด้วยหนอ มือนี้ยังเดียวมันไม่ได้แล้วเราเปลี่ยน มือนี้มั่ง ไม่จับตัวนี้หน่อย นี่หรอวะใครมันยิงแม่นจัง เอื้อ ยิงแม่นเกิน โอ้ตาย3แล้วโหเขาบึ้งยังไม่ตายกันเลย ปรับระดับยากแน่เลย เดี๋ยวยังต้องนำสนุกเพื่อนนะ เยี่ยม ไม้หมดเลยผมไม่กลัว โอเคเพิ่มลูกกระสุนก่อน
Changing mag.
เรายิงนี่เรา ยิงเข้าไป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 
Check. Reloading.
ยิงยิงยิง
Moving.
What the fuck? No! ไม่ผมตายแล้ว No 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 ให้เติม เราเอาจากเกมเลยเลยดีกว่า โอ้โหสับอัน พอก่อน